สิ่งที่ต้องเช็ครถก่อนเดินทางไกลควรทำอย่างไรบ้างไปดูกันครับ อยู่กับเราช่างคุย Ep หก ช่วงนี้ก็เริ่มเข้าสู่เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อท่านจะต้องเดินทางไกลกลับไปฉลองปีใหม่ที่บ้านหรือภูมิลำเนาหรือเดินทางไปเที่ยวสถานที่ต่างๆสิ่งสำคัญในการเดินทางคือท่านจะต้องตรวจเช็คเจ็ดรายการเบื้องต้นก่อนขับรถเดินทางไกลทำอย่างไรบ้างไปดูกันครับ
ที่ผ่านไปแล้วมันคลาดมันแคล้วก็ดี
อันดับแรกการตรวจเช็คลมยางครับ จะมีค่าบอกอยู่ที่ประตูด้านคนขับครับ สำหรับ หนึ่งถึงสี่ คนนะครับลมยางจะจะบอกตามล้อนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ครับ แต่ถ้าสำหรับ ห้าถึงเจ็ด คนครับจะอยู่ที่ล้อหน้า สามสิบสอง ครับล้อหลัง สามสิบแปด ครับเขาจะมีค่าบอกที่ตรงนี้ครับดูที่ข้างรถเรา ยี่สิบเก้า ใช่ไหมครับ นี่ครับเราก็ตั้งไว้ที่ ยี่สิบเก้า เปิดฝาลมออกครับแล้วก็ตัวนี้หนีบเข้าไปครับ แล้วมันก็จะทำงานโดยอัตโนมัติครับ เหมือนกันครับทุกล้อเลยครับ
แล้วปีใหม่ก็มา
อันดับที่สองตรวจเช็คระดับน้ำมันเครื่องครับ เปิดฝากระโปรงครับ ดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องขึ้นมาก่อนครับ แล้วทำความสะอาดก่อนแล้วแยงไปอีกทีครับ นี่ครับ อยู่ที่จุดสองครับที่ค่าที่เขากำหนดไว้ครับ ถ้าต่ำกว่านั้นก็ควรเติมให้พอดีครับการเติมไปที่ที่ตำแหน่งนี้ครับ ตำแหน่งนี้ครับ เมื่อเติมเสร็จแล้วก็ วัดใหม่อีกทีครับ ตรวจเช็คดูว่าอยู่ในที่ ค่ามาตรฐานหรือเปล่าครับ นี่นะครับที่ เติมอยู่ที่ตรงนี้นะครับดูง่ายๆและระดับน้ำจะอยู่ที่ตัวนี้นะครับเติมเข้าไป เขาจะมีขีดอยู่แค่ฟูครับ เติมให้พอดีครับอย่าให้ต่ำกว่าฟูครับ สำหรับแบตน้ำที่เติมน้ำกันควรเปิดดูระดับน้ำกันว่าอยู่ในค่ามาตรฐานหรือเปล่าครับเปิดตามนี้ครับ นี่ครับจะมีขีดดำๆอยู่ครับ เอาแค่ถึงถึงขีดเขาจะมีขีดที่วัดอยู่ครับเปิดดูทุกช่องครับ
ให้ชิงแชมป์ไม่มีพ่าย นางงามสวยเกินใคร
ก็ควรเติมให้ตามค่ามาตรฐานเขานะครับเสร็จแล้วก็ปิดครับแล้วก็ตรวจเช็คขั้วแบตครับว่าหลวมหรือเปล่าครับ แล้ว ที่วัดที่ล้างแบตครับ
ให้ดีสมใจ
ก่อนอื่น สตาร์ทรถ แล้วเลื่อนตำแหน่งมาที่เกียร์ เอ็น ครับ แล้วก็ดึงเบรกมือไว้นะครับนี่นะครับเช็คที่ก้านตัวนี้นะครับ สังเกตตรงนี้นะครับเห็นจุกสีส้มนะครับ ดึงก้านขึ้นมานะครับ ทำความสะอาด ก่อนแล้วก็ วัดอีกทีครับ นี่ครับ จะอยู่ที่ตัว เฮดครับ หกตรวจเช็คน้ำมันเบรก อยู่ตรงนี้ครับสังเกตง่ายๆจะมีฝา อยู่ตรงนี้นะครับฝาสีเทาเนี่ยนะครับเปิดออกครับ ดูว่าอยู่ในค่ามาตรฐานครับจะมีอยู่ข้างๆครับ เห็นว่าแม็กครับ ถ้าน้ำมันเบรกไม่อยู่ในค่ามาตรฐานหรือหายไปควรนำรถเข้าตรวจเช็คที่ศูนย์บริการครับนี่นะครับปิด ตรวจเช็คเสร็จแล้วปิดครับให้แน่นนะครับ ตรวจเช็คระดับ ระดับน้ำฉีดกระจกหรือที่ปัดน้ำฝนครับ ที่ระดับน้ำฉีดกระจกให้เติมที่ตรงนี้นะครับ เติมให้เต็มเปิดสวิตช์ออนนะครับ แล้วก็ลอง ฉีดน้ำแล้วก็ปัดดูครับ ตรวจเช็คยางปัดน้ำฝนดูครับว่าปัดน้ำเอี่ยมหรือเปล่าครับถ้าไม่เอี่ยม ก็ถึงเวลาที่เราต้องเปลี่ยนแล้วครับ
ก็ตื่นลืมตาให้มันหมดปี
เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถทำเองได้เพิ่มความมั่นใจความปลอดภัยในการเดินทางไกลขึ้นมาได้ครับหรือนำรถของท่านเข้าเช็คกับศูนย์บริการ Suzuki ใกล้ๆบ้านท่านก็ได้ครับอย่างไรก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยไปกลับโดยสวัสดิภาพและสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกๆท่านนะครับด้วยความห่วงใยจากรายการช่างคุย by K-win motor สวัสดีปีใหม่ครับ
ตลอดปีนี้ให้ดีแน่นอน กินกินได้กินดี กินแซบอีหลี มีกิน